สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศ3 โมงเช้าครับพี่น้องฮ้อนเร็วขนาดนะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวแม่ลูก2โคมกับงัวแม่สาวหน่อย1โตครับอยู่กับบ่าวเเมวครับสวัสดีครับบ่าวเเมวครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้แบ่งปัน2โคมกับ1แม่สาวนะบ่าวเเมวเนาะ
ครับผม
นะครับโคมนี่พี่น้องมึงแข้งขาลูกเพิ่นแบบใหญ่ นะครับอ่ะ2โคมกับ1แม่สาวครับพิกัดบ้านนาแต้ ตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องครับมันอยากเล่นน้ำบ่าวเเมวซะเด้อนี่ นะครับอ่ะเบิ่งแต่ละชุดน้ำกันครับราคาส่งฟรีกิโลครับบ่าวเเมว
200 โลครับ
200โลเด้อพี่น้องคือเก่านะครับเบิ่งโคมนี่ก่อนจะฝ่าไปเด้อลูกเด้อเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับพี่น้องครับงัวลูกแรกกันเนาะบ่าวเเมว
งัวลูกแรกครับ
เขาปุลุอยู่แม่สูงได้ครับ
แม่สูง144บวกลบครับ
144บวกลบลูกไส้ไว้ 3-4 เดือนเนาะ
ครับ
นะที่เขากินนมแม่แล้ว นะครับโคมนี่เปิดจักบาทครับ
22,000ครับ
22,000นะครับต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ22,000แม่สูง144พี่น้อง สดนะครับแม่งัวลูกแหลกพี่น้องสังเกตเขาพี่นะ เขาสั่นๆ <laughs> แสดงว่ามีลูกตัวหน่อย นะครับงัวบ่มักเขาพี่น้อง
โง่มาเขาครับ
นะครับเป็นงัวเขาสั่นๆทีละนะครับคลิปหูดำจมูกดำบ่สิบ่แหวงครับพี่น้อง โครงสร้างสีได้สีออกดำแดงนะครับ แต่ว่าก็เป็นยังขาดดำเลี้ยงจังหน่อยนะบ่าวเเมวเนาะเป็นตะไปขุนพี่น้องราคาบ่แพงนี่ลูกตัวผู้พี่น้องมึงแข้งขาลูกเพิ่น
แม่นครับครับ ทรงลูกดีครับ
นี่ครับโอ้ยอ้วนไหล อย่าฝ้าไปแล้วลูกเด้อเดี๋ยวผมป้องไว้กัน ไปหาแม่กันลูก โอ้ลูกมันอ้วนตัวนี้
อ้วนครับ
ลูกอ้วนลูกอ้วน นี่พี่น้องเบื้องหลังเพิ่น นี่ครับลูกอ้วนดีนะหนังสูง144ครับเครื่องดำพ่วงหางดำ นะครับแม่เพิ่น คุ้มแหลก22,000แม่ลูกครับ ทางยโสเด้ออยากได้ลูกตัวผู้เด้อโทรมาเด้อ โทรมาหาผมอยากได้ลูกตัวผู้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปขุน นะครับนี่ ขุนมันขายได้เร็วนะลูกตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับจังหน่อยลูกเพิ่นก็ได้10,000กว่าบาทเหลือแม่เมื่อกี้บาท นะครับแม่เพิ่น งวดลูกแหลกครับสูง144ครับเป็นบามันลูกผสมครับ22บ่าวเเมวเพิ่นห้องต่อได้
ก็ได้ครับ
ต่อได้ต่อได้ส่งฟรีกับ200โล
แม่นครับ
นะครับตกทอนกับประกันให้15มื้อ กินนมอีกแล้ว งวดลูกแหลกพี่น้องนะครับเลี้ยงลูกครั้งแรก ลูกหีดนมหลายลูกตัวผู้กินนมดูเด้ นะครับนี่
ลูก
ผู้แข่งขาไหม
แข้งขาใหญ่ครับ
อ่ะป้องมาได้ละแผนกป้อง นะครับ เครื่องดำนะครับนมสีเต่าผมมีติ่งนะครับ เป็นโคมแหลก งัวลูกแรกสูง144เดี๋ยวแป๊บนึงลูกชายเพิ่น มากินหญ้าอยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับมีงัวหน่อยโคมหนึ่ง นะครับมาแล้วบ่ลูกมาไปหาแม่ก่อน นี่มาแล้ว <laughs> หูแห้ง
โอ้แห้งครับ
หูไหล
แข้งขาก็ใหญ่
เนาะแข้งขาใหญ่เนาะ พี่น้องมึงแข้งขาลูกชายเพิ่น นี่ครับใบ3 2 3 3 เดือน4 เดือนนี่แหละประมาณนี้นะครับแม่สูง144ครับ22,000ครับพี่น้องตกทอนประกันให้15 หมื่นนะบ่าวเเมวเนาะ
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้นี่ลูกเพิ่นเห็นบ่เนื้อหนัง
ข้าวเดียวกับหมื่นกว่าบาทแล้วครับลูก
แมนโอ้ลูกเพิ่นงามมาตัวนี้สมรอดนี่แบบ
สมหลอดครับลูกหลอดอยู่ครับ
เอาครบแรกโทรมาเด้อ22ห้องนิสัยดีครับพี่น้องโคมนี่นะครับแม่ก็ยังสดอยู่ว่าลูกแรกนี่ถือว่าใจลูกงามนะครับ ตีออกดำแดงก็มันอ้วนแล้วมันทองเกินไปน้องเอ้ยงามหัวตัวนี้นี่เลี้ยงโตนะครับนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ22,000ต่อรองได้นะครับเล็บดีกับเท่าดีครับนุ่มกับสีดำหมดแล้วพี่น้องโบดไปจุงยางจังหน่อย ต่อไปครับไปเบิ้งชุดต่อไปนะครับไปลูกไปโอ้อ้วนดีลูกไส้เป็นโคมที่สองนะครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเอาราคาหลักหมื่นครับเปิดจักบาทครับบ่าวเเมว
19,000 บาทครับ
19,000พี่น้อง19,000นะครับแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับแม่เพิ่นกับเป็นงัวมักเขาจังหน่อยเนาะ
แม่นครับ
งัวโชว์เขาพี่น้อง
งัวโชว์เขาครับ
งัวโชว์ประมาณลูกสองลูกสาม
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้งัวมักเขานะครับแต่ว่านิสัยดี
นิสัยดีครับ
ดีแห้งๆครับบ่าวเเมวนี่งัวชาวบ้านพี่น้องบ่ได้แต่งบ่ได้หยัง
บ่ได้แต่งครับ
เดิมๆตามสภาพครับ19,000ต่อได้บ่
19,000 ต่อได้ครับ
สูงอะไรครับแม่เพิ่น
สูง133ครับ
133นะครับงัวกับประมาณลูกสองลูกสามเนาะ
ครับ
นะครับส่งปี200โลครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับหางแม่เพิ่นก็เป็นอมม่อนตรงปลายมีขนแซมบางๆสีขาวครับพี่น้องนี่ครับขนแซมเขาเรียกว่าหางอมม่อนนี่ครับมันแจ่ม <laughs> ว่าหลายดอก
มันเกี่ยม
บ่สังเกตบ่หูเลยครับนมสีเตามีติงน้อยๆครับด้านหลังติงหนึ่งครับนี่ครบนี่19 19,000ห้องลูกตัวแม่นะครับตาหลังกว้างดีครับอ้างดีอยู่แม่เพิ่นนิสัยเชื่องพร้อมพี่ต้องบ่ต้องเป็นห่วงดอกเขาเหงานิสัยดีคือหยังไงบ่ต้องไปเฮ็ดหยังนี่หูคือหยังไงเลี้ยงเอาลูกเพิ่นเนาะบ่าวเเมวเนาะ
บ่ต้อง แม่นครับเลี้ยงเขาลูกครับบ่ต้องย่านส้น
บ่ต้องย่านส้นหูนะครับนุ่มสีเต่านะครับเล็บดีก็เท่าดี ลูกไปประมาณจักเดือนนะ3 เดือนแล้วก็
3 เดือนได้อยู่แล้วครับ
นี่ครับแม่เพิ่นจมูกดำบ่สิก็แบ่งครับนี่เขาไปแต่งน้ำเดิมไปเนาะนี่ครับลูกสาวเพิ่นสิกินหญ้าอย่างเดียวเท่านี้ละก็เลยไม่หิวครับแค่เอาสูง133นะครับเป็นว่าลูกประมาณลูกสองลูกสามนะครับลูกวัยวัน2-3 เดือนนี่แหละ
กำลังเล็บหญ้าเก่งๆ
กินหญ้า เก็บหญ้าเก่งขนาดแล้วงอแบบนี้เอา19,000ลักหมื่นงัวสองตัวครับ สนใจโทรมาหาบ่าวเเมวได้นะครับ19,000นะบ่าวเเมวเนาะ
ครับ
นะครับโคค้าทกคาทอนกับประกันให้15 หมื่นครับเป็นตัวที่ชุดที่สามไอ้ชุดที่สองรูปมันก็อ้วนดีตัวนี้มึงถ่าย
อ้วนครับล้างแตกดีครับ
มีน้ำมึงถ่ายมันกินยาดีดีนี่ครับมันบ่ป่องไว้จะไปกินยากับหมูเพิ่งถ่ายเพิ่นหูไร
เยี่ยม
หัวมักเขานะครับหัวมักเขา19,000นะครับคุยกันได้เอาชุดที่สองลูกตัวเมนี่ครับลูกสาวเพิ่น นี่แม่เพิ่นหูไร อ่ะไปย่างโชว์จังหน่อยครับต่อไปเบิ้งแม่สาวหน่อยครับ
ยังมายังมายังมา
ราคาเบาๆนี่ครับ ย่างไปแล้วครับต่อไปเบิ้งแม่สาวหน่อยครับ ชุดต่อไปครับชุดที่3นะครับเป็นงัวแม่สาวครับพี่น้องนี่ครับสูงเลยครับตัวนี้
สูงเมตร23 เซนครับ
เมตร23 เซนครับไฟจักเดือนก็
ประมาณ8 เดือนครับ
8 เดือนเปิดจักบาทครับ
12,500ครับ
12,500ครับพี่น้องครับต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
อ่ะ12,500พี่น้อง แม่สาวหน่อยไว้8 เดือนสนเข้าให้แล้วครับ
สนเข้าเลยครับสนมือเสา
สนเข้าให้แล้วนิสัยดีดีดอก นี่พูดนะให้แม่สาวหน่อยนะครับนี่ กีบหูดำจมูกดำนะครับสูง128มา
23ครับ
23อ๋อ23
123
นะครับ หัว8 เดือนพี่น้อง
8 เดือนครับ
เอานี่ครับอนาคตก็ใหญ่ขึ้นอีกหลายนะครับเครื่องดำพ่วงหางดำส่งฟรีกิโลครับราคานี่
200 โลได้ครับ
200 โลเด้อพี่น้องเด้อเอาผู้ใดหาแม่สาวหน่อย12,500ครับ อยากได้ง้อหน่อยไปเลี้ยงง้อใหญ่กินหญ้าไร นี่ครับ นี่หูจ้ะล่ะ
โอ้ครับเชียง
โอ้เอาอีหล่าเอ้ยตัวไปตกใส่12,500ค่าทุกค่าทอนประกันให้นะครับเนาะ15 หมื่นเนาะ
ประกัน 15 มือครับ
ฟันกระจับดีจับหนังทับนะครับอย่าไปกินหญ้ากับหมูแล้วนะ <laughs> เห็นหมูกินหญ้า นะครับตัวที่3นะครับแม่สาวน้อยนะครับ มือนี้กะ2โคมกับ1แม่สาวนะครับพี่น้องมาคือแกตัวใดโทรหาบ่าวเเมวได้ นะครับพิกัดบ้านนาแต้นะครับตำบลนาแต้อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญสนเข้าใหม่ๆปะ
สนมือเศร้านี่ครับ
โอ้ยก็หูแต่ละ <laughs> ง่วงตามจริงสนเข้าไม่จับได้หูแค่นะ โอ้สนเข้าใหม่ๆพี่น้องเว้ยเชื่องหลาย
เชียงรายครับ
<laughs> หูหลายอ่ะ12,500ครับคุยได้ครับส่งฟรี200 โลนะครับ เบอร์ไลน์กับเบอร์โทรนะครับ Facebook อะเดี๋ยวไปจ้าขึ้นให้นะครับไปจูงยางจังน้อยครับ
มาลูกมายางมาดู
บ่มีปัญหาดอกว่าหน่อย นะครับ หูไหล คลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ